เฮ้ย เฮ้ยทำไรวัยรุ่น
โอ้
อยากเจอของแปลกไม่ใช่เหรอ
ผมก็เลยมาหน่อยมึงเห็นไหมทานน้ำเย็นมันเขียนมันเข้ามาดิ
โดนคีบล่างนะครับ กระบองพานอนครับ เจ้าหูออกได้นะครับ
นั่นแหละเขาบอกเมื่อเช้าอยากเจออยากเจอ
มึงเห็น
บอย
ล้อเปล่า
เขาบอกอยากเจออยากเจอ ไม่เขาโมโหที่เอาขึ้นเขาไปแดกหนึ่งดอกเมื่อเช้า
ร้อยเข้าก่อนโรงงานนะ
กระหูครับใหญ่เลย